สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะ วันนี้เราอยู่ใน Draconia Saga นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงใครยังไม่ผ่าน quest หลักนะครับ ติดดันมังกรศึกต้องมาวันไหนนะครับหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตรวบรวมโค้ดทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้สำหรับผู้เล่นที่จะไปเล่นเซฟใหม่เพราะว่าเปิดเซฟใหม่ทุกวันนะครับ วิธีใส่กด ขวากลางแล้วกดขวาล่างตั้งค่านะครับผมแล้วก็กดที่เข้าบัญชีแล้วก็แลกแพ็คเลยใส่ได้เต็มบอร์ดเลยครับ อ่าถ้าเกิดใครอยากช่วยโค้ดไหนใช้ไม่ได้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีได้นะเดี๋ยวหมีจะคัดให้แต่คือหมีไม่มีเวลานะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนชุดแต่งงานแล้วราคาชุดแต่งงานทั้งหมดเท่าไหร่โอ้ชุดแต่งงานราคาแพงอยู่เนาะ อ่าเราก็เลือกเซฟสามนะครับ ตอนนี้มีดราม่าอยู่แหลกมากเลยตอนนี้คน refund ขายดีกันเยอะเลยเซฟสามจะไม่ทนแล้วก็ใครอยู่เซฟสามก็มาแชร์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเผื่อจะมีประโยชน์เพราะว่าอันนี้จะส่งไปทางทีมงานอ่านนะครับเผื่อจะช่วยได้ อ่าต่อไปเติมคะนองศึกตัวใหม่ต้องเติมครบกี่เศษนะครับ อะไรยังไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนเรื่องอะไรก่อนดี อ่าเดี๋ยวขอขึ้นให้ดูนะครับ แผนการเลื่อนขั้นเห็นป่ะกดอีเวนต์ยังไม่เปิด ถ้าเกิดคนเล่นเมื่อวานอีเวนต์มันจะเล่นได้ครับ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันวันพุธนะครับอีเวนต์มันปิดนะ เพราะนั้นอีเวนต์ของการเปลี่ยนคลาสอันนี้ก็คือวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับสี่วันนะ ก็ถ้าเกิดใครมาเล่นวันพุธตรงนี้เปลี่ยนคลาสไม่ได้ก็รอวันพุธวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ยาวเลย เว้นวันศุกร์วันหนึ่งนะครับประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นในส่วนแต่งงานนะครับแต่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  แต่งงานคนอ่าสำหรับคอเกมนะครับมีคนแนะนำ UGPHONE นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่นสิบเกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่าต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบบาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบสองบาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบวันกับเก้าสิบวัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับเองเลยเนาะ นี่โอ้โหโยนค่ะรับดอกไม้หนูด้วยเอาว่ากันไป อ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับเห็นนะจะมีในส่วนการขายเลยถ้าเอาแบบครบเซตเลยก็คือ สองหมื่นแปดร้อย ร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็เป็นในส่วน แปดพัน ได้เสื้อกับหมวกอันนี้มีเอารูปให้ดูแล้วมีคนเติมอยู่นะครับก็ถือว่าสวยไหมก็ถือว่างดตามท้องเรื่องมากเลยนะแต่คือราคาแม่งก็โคตรแพงเลยอะถ้าแบบจัดเต็มได้ดอกไม้ด้วยจะอยู่ที่ สองหมื่น ก็ตกเป็นราคาประมาณหมื่นกว่าบาทครับอันนี้เติมถูกนะครึ่งครึ่งถ้าเติมถูกน่าจะประมาณ แปดเก้าพัน ก็สามารถจัดได้นะครับพูดจริงๆนะราคาอาจจะแพงกว่าเออ <laughs> ชุดเจ้าสาวจริงๆซะอีกว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบผ่อนนะมีแบบเช่าวันหนึ่งก็ได้เออเช่าวันหนึ่งก็ประมาณ สามพัน เอง สามพัน ห้าพัน เองหมีเคยไปงานแต่งงานเพื่อนอยู่ พอดีเพื่อนมันไม่อยากซื้อชุดอะเออมีเห็นเขาซื้อชุดเช่าเอาอะเนาะ อืม มันก็แพงไปสักนิดนึงนะแล้วปรับราคาเหลือสักแบบหมื่นหนึ่งเอ้ยโอ้โหโอเคหน่อยอะหมื่นหมื่นเพชรตกประมาณสัก สามพัน สี่พัน บาทคนจะได้เข้าถึงง่ายกว่าประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นเรื่องเต่าขนองศึกเต่าขนองศึกอยู่ที่ไหนนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนี่นี่ นี่ครับเต่าขนองศึกโอ้สุดเท่สุดคูลเลยครับ ต้องใช้ทั้งหมดร้อยเศษถึงจะกดรวมได้นี่ครับร้อยเศษนี่กาชาห้าสิบชิ้นได้ในเศษเจ้าน็อกสเตล่าซึ่งถามว่าโหดกว่าตัวที่เราใช้โหดกว่าแน่นอนอยู่แล้วมัน ก็สำหรับใครอยากได้เอ่อขนองศึกตัวแรกก็สามารถจัดได้ไม่ต้องห่วงนะครับเซฟนอกมีหลายตัวเดี๋ยวก็เข้ามาเล่นขายเรื่อยๆก็ถ้าเกิดอยากเท่ก่อนก็จัดก่อนได้เลย เวลาเปิดมันจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เพชรฟรีนี่หว่าเฮ้ยมาสักหน่อยดีกว่าของฟรีเราชอบเลยนี่ยี่สิบเศษช่วย โอ้โห ออกเศษบ้างไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เศษเลยนะเพราะนั้นออกยากแน่นอนครับก็อันนี้มีเห็นสุลต่านเขาเติมกันเขาบอกว่าใช้งบอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ดวงคนเลยครับอันนี้เพื่อนๆจัด ได้เลยนะอันนี้มีลงรูปไปดูได้เท่อยู่เท่อยู่ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้สามารถเอาตัวที่แจกเล่นเล่นได้ครับตัวที่แจกก็เล่นได้นะตัวที่แจกก็เก่งอยู่นะครับตึงอยู่นะ ตึงอยู่แต่ไม่ไม่ตึงเท่าตัวพวก <laughs> ตัวพวกขายอยู่นะครับตัวพวกขายมันจะเก่งกว่าโอ้โหไปเปิดตรงนี้พลังขึ้นบานเลยเนาะ ออซ่าเลยนะเนี่ยโอ้โห ต่อไปเป็นในเรื่องอะไรสุดท้ายนะครับเซฟสามจะแก้ lag ไหมโอ้ตอนนี้วันอ่ะเดี๋ยวมีอ่านให้ดูตอนนี้มีดราม่าขึ้นมาหลายกระทู้ในบอร์ดเลยครับตอนนี้คน <laughs> เซฟสามเลยไม่ไหวแล้ว อ่าวันนี้มาพูดคุยนะครับความรู้สึก <coughs> โอ้ยคอไปหมดแล้วจากที่เล่นมาตั้งแต่วันที่เกมเปิดเลยนะครับขอเริ่มต้นด้วยระบบรู้สึกเกมรู้สึกโอเคเล่นเพลินทำออกมาดีได้สนุกเล่นกับเพื่อนได้ชิลมากช่วงแรก <laughs> ช่วงแรกใช่ไหมเออช่วงแรกเป็นอย่างนี้จริงๆนะและดูน่าตื่นเต้นเพราะแข่งขันดันพลังคอนเทนต์ในช่วงแรกเยอะดีเยอะมากเกินไปนะพอเล่นแล้วมารู้สึกกลับรู้สึกว่าตัวเกมไม่ได้พัฒนาให้เซิร์ฟเวอร์ที่เล่นเสถียรขึ้นอย่างเซฟสาม มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะอืม <coughs> จริงๆนะ เพื่อนๆก็เลยทยอยเลิกเล่นขาย เพราะว่าทุกวันนี้ ตอนนี้เราก็เหลือเหลือเล่นอยู่คนเดียวแล้วจ้ะน่าสงสาร อย่าพูดอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี หมีที่มาเล่นกับหมีตอนแรกร้อยกว่าคนที่มาเล่น เอส สาม กันเนี่ยแหละ บางคนอาจจะโทษสตรีมเมอร์ว่าเขามาลง เอส สาม กันแล้วหมีแจกโค้ดมาแลกแล้วหมีลงใต้คอมเมนต์ไงว่าเออคนไทยเล่นเซฟสามกันเขาก็เลยเล่นเซฟสามกันหมด อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับหมีด้วยหรือเปล่าแต่คืออย่างที่บอกคือหมีก็แค่แค่แนะนำไงว่าเอ้ยคนไทยมาเล่นเซฟนี้เยอะไงถูกปะ แล้วก็ไม่รู้ว่าต่อให้ต่อให้เขาเปิดมาเป็นตอนนี้จะเป็นร้อยเซฟแล้วเนี่ยมันก็ควรจะลดจำนวนคนได้แล้วเซฟสามน่าจะไม่ lag ปรากฏว่าเซฟสามก็ยัง lag เหมือนเดิมนะ <coughs> ขออภัยครับคอแย่แล้วตอนนี้ <laughs> อ่าเวลาผ่านไปบางกรก็ต้องแชทหาเอาจากหน้าโลกนะครับ โอ้น่าสงสารมากเลย ในกิวให้ช่วยส่วนตัวยังรู้สึกเสียดายที่เกมไม่สามารถแก้ปัญหาหรือแหนกแหนกหลวงลงได้ทำให้เสียผู้เล่นลดลดลงเรื่อยๆ เพื่อนที่เล่นบางคนส่วนใหญ่เลิกไปขนาดใช้ อาร์ โอ จี ก็ยังบ่นเลยนะครับ แล้วพบกับความ lag ตอนบอส skill รัวๆอันนี้เรื่องปกติเลยไม่ต้องหลบกันเลยทีเดียว อ๋ออย่าพูดอย่างนี้เลย guild war ร้อยคนเนี่ยหมีไม่ได้เล่นเลยมีตอนแรกจะอัดคลิปโอ้บอกว่าความสนุกของ Draconica Guild War ครับ คลิปนั้นหมีไม่ได้เล่นเลยครับ ยืนค้างแล้วก็โดนตีตายโดนตีตายไม่ได้เล่นไม่ได้ขยับเลยร้อยกว่าคนจะเอาไงจะมึงจะเล่นยังไงวะเซฟสาม ส่วนตัวก็พอเข้าใจแอดมินเพจที่คอยประสานทีมพัฒนาอยู่ตลอด แต่ก็อยากให้แก้ปัญหาให้ได้จริงจัง เพราะว่าเราคนหนึ่งที่ทนเล่นได้ แต่หมีบอกเลยว่าหมีเริ่มจะไม่ทนแล้ว ที่ทำอยู่ก็คืองานนะครับ บอกเลยก็คืองานนะครับเพราะชอบในแนวตัวละครครับ ระบบเกมนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเนื้อหาไม่ได้มีเจตนา ให้คนเล่นแต่อย่างใดแต่อยากบอกความรู้สึกมันหนักหน่วงมากเวลากดตีบวกโอ้โห ไอตีบวกกระต่ายเวนตะไลนี่ <coughs> มีขออนุญาตบอกเลยครับ เคยกดพลาดไปหลายทีแล้วนี่นี่นี่ตีบวกใช่ไหม บางทีเรากดไปมันยังไม่ขึ้นไงเราก็นึกว่ายังไม่โดนหมีก็เลยกดเบิ้ลไปสองที ปรากฏว่าแตกเลยครับ ลดลงมาสามระดับ โอ้โห ผมนี่หัวจี๊ดเลยนะ วันนั้นนี่คือแบบอยากจับกระต่ายที่ซูเพกมากเลย <laughs> พอดีเข้าจอไม่ได้นะกูจับกระต่ายหักขาเนี่ยมึง ไม่ใช่นะครับ อ่ากดซูมตัวละครกดรับ quest มัน delay ช้ามาก บวกแต่บวกแต่บวกให้ขัดใจไปหมดเลย ก็จริงครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ก็ตอนนี้ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าอ่านใต้คอมเมนต์จะมีคนบอกบอกว่าอยาก refund เยอะครับ ตอนนี้นะเซฟสามอ่ะ แล้วก็จะบอกบอกว่ามีคนจากเซฟอื่นมาพูดด้วยว่าเขาอยู่เซฟอื่นไม่ lag เลย อันนี้เรื่องเรื่องจริงนะ เซฟตอนนี้เปิดเกือบเกือบร้อยแล้ว จะบอกบอกว่าเซฟอื่นไม่มี lag เลยครับ จะ lag แค่เซฟสามอย่างเดียว มันก็อาจจะให้อาจจะทำให้แบบมีผู้เล่นเซฟสามดูสถานการณ์มาถึงวันนี้จะถึงเดือนแล้ว มันก็ยังมีการปรับปรุงใช่ไหมล่ะคนมันก็เลยอาจจะอยากไปแล้วอะไรแบบนี้นะ โดยส่วนตัวคือหมีทำงานครับหมีใช้คำว่าหมีทำงานหมีก็เลยต้องทนต่อไปนะครับ ก็ลงไปถึงตรงเลเวลเจ็ดสิบหมีอาจจะเพ่นแล้วนะ อันนี้ความรู้สึกหมีว่าถ้าถ้ายัง lag อย่างนี้มันก็เล่นไม่มีความสุขอยู่แล้ว จะเติมไปทำไมอ่ะใช่ปะ เติมไปไปขายคนมาได้สักเท่าไหร่เชียว ยิ่งก็บอกผมเซฟสาโอ้โห lag ขนาดนั้นพี่ราคาตกฮวบเลยนะจริงๆ เพราะว่าคนเขาซื้อ ไอ ดี เราไปเขาก็ต้องไปเล่นเซฟสามเขาก็ lag เหมือนเดิมใช่ไหมเออ อ่า บางเกมอาจจะต้องทำระบบคิวเข้าเกมมาไม่งั้นมันจะหน่วงแบบนี้ โอ้ถ้าทำระบบคิวนะ เดี๋ยวทีมงานก็โดนด่าเชื่อหมีไหมเดี๋ยวก็เอ้ยเข้าเกมมา save สามรอสองพันรอทุกวันสามอาทิตย์เชื่อเดี๋ยวต้องมีคนด่าร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะตัดระบบนี้ไปครับ ก็เลย <laughs> เข้ามาแออัดกันชิบหายแบบนี้นะประมาณนี้ อ่า นั่นแหละเอาเป็นว่าหมีให้กำลังใจทางทีมงานและคนเล่นแล้วกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่าเขาจะแก้ปัญหา เอส สาม ได้ไหมหรือว่าจะเป็นอย่างนี้กันตลอดไปก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อยากให้สาวก เอส สาม ทุกคนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเต็มที่เลยว่าเฮ้ยเกมมันจะ หาย lag ไหมเนี่ย เอส สาม เฮ้ยเราจะเล่นกันรอดหรือเปล่าว่ายังไงอะไรกันไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ เปิดอิสระวันทูคอเต็มที่เลย แต่โดยส่วนตัวหมีถ้ามัน lag ๆแบบนี้ก็น่าเบื่อนะ คือ พี วี พี สี่สี่ สองสอง โอ้โห lag นี่แบบ บางทีวิ่งไปเสียบเขาจะตายอยู่แล้ว เอาเฮียตัวไอ้นั่นเองอะ warp กลับ time machine กลับย้อนเวลา อะไรประมาณนี้นะ อ่า ขอให้คนเล่นเกม Draconia Saga อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ อ่า แชร์เรื่องนี้ได้เต็มที่นะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับ